สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาทำเมนูข้าวหน้าไก่ใส่ตับนะคะ พร้อมกับน้ำซุปเสิร์ฟกับน้ำซุปเอ่อเห็ดหอมนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวัตถุดิบพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเนื้อไก่กับตับไก่นะคะ เกลือป่นค่ะ น้ำซุปนะคะ เราก็จะใส่น้ำซุปในกระทะนะคะ ให้น้ำซุปเดือดใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ พอน้ำซุปเดือดเราก็ใส่เนื้อไก่ ตับไก่นะคะ ต้มจนเนื้อไก่กับตับไก่สุกนะคะ ปิดฝาเพื่อที่จะให้สุกเร็วนะคะ อันนี้เราก็จะมาหั่นเนื้อตับที่สุกแล้วนะคะ หั่นบางๆนะคะ หั่นบางๆเช่นกันค่ะ เราก็จะตกแต่งใส่ในจานทานกับข้าวนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวหน้าไก่ ทานกับน้ำซุปเห็ดหอมค่ะ แล้วมีมะม่วงมื้อกลางวันค่ะ พบกันใหม่นะคะ เมนูหน้าค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย